สวัสดีครับอยู่กับแสงทองไลฟ์ซาวด์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ตำบลโคกวันตำบลหนองสโหนอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
ทดสอบ ทดสอบ
อยู่กับทีมงานครูเบียร์
ทดสอบ 1 2
กำลังเช็คไมค์ครับ เช็คไมค์ก่อน
3 4 5ทดสอบ1 2 3 4 5 7 8
กำลังเช็คไมค์อยู่
9 0
แหลม
กับ พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ด้วยความเคารพอย่างสูง ท่านทั้งหลายได้ มา
นะ
ร่วมพิธี มงคลสมรส อันเป็นมงคลนั้น ก็เป็นไปด้วย ความเรียบร้อยความสวยงาม ตามระเบียบตามประเพณี ในด้านศาสนาก็ดี นะครับทางด้านศาสนาก็ ถือว่าเป็นการเสร็จพิธี นะครับก็ถือว่าเป็นการเสร็จพิธี ในขั้นตอนต่อไปนั้น เรา ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันจัดสถานที่
ไหนครูเบียร์
ในการประกอบพิธี
ไอ
นะครับในการประกอบพิธี
มาตอนนี้เล่นกี่ทางนี่ครูเบียร์นี่
ในการมงคลสมรส
สามทางครับ
สามทางเหมือนเดิม
ใช่
ในตัวไหนครับแหลมนี่ตัวไหน
ตัวนี้ EV Evo ขับแหลม
อืม
แล้วก็ A-Lab สองแผ่นกับกลาง แล้วก็ TV 21ขับเบสขับโลครับ
อืม
อันนี้
ครับ
ไม่ลอยก็ชัวร์ <laughs> ชัวร์ธรรมดานี่เลย
โอ้
นี่ก็แม็กกี้ ประมาณนี้
ก็
โอ้
ความ
อันนี้จูนเรียบร้อยเนี่ย
จากการประกอบพิธีนั้นเราถือ
จู นก่อนออกงานครับ จูนเสร็จแล้วเอาออกงานเลย
หลัก ตามระเบียบ
อ่า ครับ
ในพื้นที่
เดี๋ยวผมพาไปดูตู้นะมันมีใส่ดอกอะไรจะได้
นะครับพื้นที่แต่ละ ชุมชน
ถือแท็บเล็ตไปด้วย
แต่ละตำบลคงไม่ต่างกันนะครับคงไม่ต่างกัน คงคล้ายๆกัน นะครับเป็นพิธีหลักเป็นพิธีที่สำคัญ เป็นการ ปลูกต้น การปลูกต้นไม้ เพื่อ
มาดูส่องดูตู้เขา
มีความร่มเย็นอยู่ดีมีสุข
ก็จะ ส่องดูตู้เขาก่อนก็เล่นอะไรกันเพิ่งทุกวันนี้
เบสก็ BV ครับ
นะครับก็ถือว่าวันนี้
เออไม่ใช่
เป็นวันปลูก
P12 PN ครับ
P12 CN อ่ะใช่ดอก
ของ PN ของช่างพลครับ
ใช่ดอกอะไรอยู่
ดอกอันนี้ลูกผสม
ต้นวาสนา
650กับ SD 1700
ใครมี SD
หรือต้น
สี่ดอก
ฮะ
หรือน้องแดง
ใครมี SD 1700อีก4 ดอกบอกเด้อแล้ว
กับพรเทพ
เอาบอกแน่
ครูเบีย ร์จะ ซื้อเอา
กำลังหาครับ
นะครับกระบวน
เจ้าดอกรุ่นเดียวกันนะ
ก็กลางก็ของช่างพลครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสดีนะครับเกียรติ
PN
จากพี่น้องที่เคารพ
PN 112เป็นปากไลอารี่
เป็นอย่างมาก
ดอกก็
นะครับเพื่อประกอบพิธี
KTS
KTS
ให้ต้นกล้าต้นนี้
ตูดเหลือง
อ๋อ
ครับผมแปดใบครับ
มีความอุดมสมบูรณ์
ดูงี้ก็สวยดีเลยเนาะ กำลังมาตรฐานเลย
นะครับกับ
ใช่ได้
ปู่ย่าตายายนะครับกับพี่น้อง
ดูครับ
ทุกท่านทุกคน
ดูครับเสียง
โดยเฉพาะ ต้นไม้ก็จะสร้างความอยู่เย็นเป็นสุข เพราะฉะนั้นต้นวาสนาหรือต้นพรเทพ ลูกวาสนาลูกพรเทพของเราก็จะ
เสียง
ถือว่าเป็นต้นสำคัญอีกต้นหนึ่ง
ใช้ได้นะ อันนี้จะเป็น
นะครับโอกาส นี้ก็คงได้รับ
PN V2 เลยเนาะครับ
V2 ตัวใหม่ล่าสุดครับ
ความ อบอุ่น
อ๋อของช่างพลทำไมล่าสุด
นะครับความร่วมจิตร่วมใจ
ครูเบียร์ต้องการดอก
ให้กำลังกายกำลังใจ
SD 1700อีก 4ดอกเด้อ
สร้างลูก ให้มีความอุดมสมบูรณ์
โอ้นี่ดู
นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสสำคัญ
งาน
โอกาสหนึ่ง นะครับเป็นโอกาสสำคัญโอกาสหนึ่ง
แล้วขาดสี่ดอกครับ
<laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนนี่
ยังไม่ได้เปลี่ยน
มาดูสาย
ก็ขอ ชวนเชิญนะครับก็ขอชวนเชิญ
ดูอีกสวยดีครับ
ในช่วงเวลาที่รอนะครับ
โอ้สวยดี
เวลาที่รอ
จ้ะ
ทางการเตรียมจัดอาหาร
เข้าไปดูข้างในกัน
นะครับอาหารถ้า
ของ
พร้อมแล้วก็ให้ปู่ย่าตายาย พี่น้องท่านผู้มีเกียรตินั้นได้ทาน นะครับทราบว่ากำหนด
เดี๋ยว
การทำขบวนแห่ขันหมาก
เขา ทำพิธีการเสร็จก่อนเดี๋ยวจะ
นะครับขบวนแห่ขันหมากก็จะเริ่มตั้งแต่
เปิด ลองฟังเสียงสัก นิดหนึ่งนะให้
7 โมง นะครับ7 โมงเสร็จขันหมาก
ทาง ทายกก็ทำ
ตั้งต้นแล้วก็ตั้ง
ใช่ไม่ทำพิธีการก่อนครับ
ขบวนขันหมาก
เดี๋ยว ช่วงลองแล้วจะถ่ายฟังเสียงสักนิดหนึ่ง
เริ่มมาจาก บ้าน บุคราม
ครับ ฟังเสียงกันต่อครับ เสียงหนักดี เสียงใช้ได้เลย เสียงหนากว่าเดิมอยู่ หลังจากจูนมาแล้วเสียงก็ แจ่มเลยครับ เบสออกเป็นลูกๆเลยครับกลางก็ออกแบบ ใสๆสะอาดเลยครับ จะเป็นเครื่องเสียงของครูเบียร์เลยครับต้น หลังจากวันนั้นดังไม่ได้ฟังเสียงแบบเต็มที่ครับวันนี้เลยมาฟังเสียงให้ชัดๆไปเลยครับ
เอาประกวนพยายเมียนวันมาเมียนการก็มันเคย
ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเด้อ
ใจข้าประกวนพยายไงแน่ลูกพยายมันโตนะ อ้อยลักเป็นตัวสัน
ใช้ได้เลย พอถอยระยะมาสักนิดฟัง เสียงยัง โอ้เสียง ใช้ได้เลยครับเดินออกมาไกลยังเสียงยังออกมาเป็นลูกเลยครับ แน่น เป็นลูก อ่ะใครก็ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเด้อ ฟังได้ฟังครับเสียงนี่ใสชัด โอเคครับเอาแค่นี้ก่อนเนาะ